สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะครับ8พฤศจิกายนอ้อยแปลงนี้เราปลูกเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 68 ปลูก
ผ่าครับ
ครับ
ปีนี้เนาะปัจจุบันเนี้ยที่เราเห็นเนี้ยคืออ้อยอายุ 5 เดือน 13 วัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะใช้ระบบของผู้จัดการมันทั้งหมด
ครับ
นะครับวันนี้เราอยากจะพาพี่น้องเข้ามาดูว่าถ้าพี่น้องลองทำดูลองเปิดใจศึกษาเรียนรู้ดูว่าการทำอย่างเงี้ยผลผลิตมันสูงนะครับก็เราตั้งเป้าไว้คือ1ไร่30 ตัน
ครับ
ทีนี้1ไร่30 ตันเนี่ยพี่น้องบางคนบางท่านอาจจะเพิ่งมาเจอผม
ใช่
เนาะเพิ่งมารู้จักกันอาจจะเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหม
ครับ
ว่า1ไร่30 ตันทุกวันนี้ทำ10 ตันก็ลำบากและ15 ตันก็ยากละหืดขึ้นคอละดังนั้นพี่น้องครับอย่างนี้ครับการที่ว่าเราทำ1ไร่30 ตันนะครับพี่น้องหรือว่า1ไร่20 ตันขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ผมถอยลงมารับอีกนะฮะมันทำได้ครับพี่น้องหัวใจหลักคือ1เรื่องของพันธุ์อ้อยพันธุ์อ้อยในที่นี้หมายความว่าใช้พันธุ์อะไรก็ได้ที่พี่น้องมีอยู่ในท้องถิ่น
ใช่ครับ
ครับ
ขออย่างเดียวขอให้ไม่เป็นโรคปลอดโรคปลอดแมลง ขอให้มีพันธุ์อ้อยที่สมบูรณ์ อายุก็อยู่ที่ประมาณสัก6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนเอาไม่เกิน 10 เดือนก็ยังได้อยู่
ใช่ครับ
เนาะพี่น้องจะใช้รถปลูกก็ได้หรือจะมาพัฒนาพันธุ์อ้อยอย่างนี้ก็ได้อย่างที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาสายพันธุ์อ้อยที่ผมทดลองในแปลงเนี้ยผมทดลองอยู่ประมาณ 4-5 เบอร์
ครับ
เนาะเบอร์แรกเลยพี่น้องรู้จักหมดเลยคือขอนแก่น3แล้วก็อีกเบอร์ก็เป็นสุพรรณ 80
ครับ
ใช่ครับ
CB
ครับ
15 144
15-114 ทองภูมิแล้วก็มีเม็ดขนุนก็มีอีกหลายเบอร์เป็นเบอร์ที่เราไปเอามาจากแปลงของพี่น้องในสมาชิกของเราว่าเอ๊ะพันธุ์อะไร
ใช่ครับ
ตระกูล K ตระกูล LK อะไรเงี้ยเยอะมากในฤดูกาลต่อไปเนี่ยเราก็จะคงจะมีพันธุ์ที่พี่น้องรู้จักกันหลายพันธุ์
ขอมัน
ครับ
ครับ
เอามาทดสอบว่ามันสามารถปลูกได้เหมือนกันหมดแค่พี่น้องเปิดใจแล้วใช้ระบบคุยกันมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เพิ่มผลผลิตได้นะและที่สำคัญนะครับอ้อยก็จะมีความทนทานต่อโรคต่อสภาวะแวดล้อมต่างๆสามารถเพิ่มผลผลิตได้ที่เห็นนี้คือเป็นอ้อยเราปลูกเป็นข้อตาคือเราไปคัดพันธุ์อ้อยจากแปลงของเกษตรใหญ่แปลงนี้เนาะ
ถูก
ครับ
ขอนแก่น
ครับ
ใช่ครับ
3แล้วเราก็ตัดแค่1ข้อตาแล้วเราก็เอามาวางปลูกกันคือ50 เซนใส่1ข้อตา50 เซน1ข้อตา1ไร่นะครับ1ไร่ก็จะมีพันธุ์อ้อยอยู่ที่ 2,000 กอ
ครับ
ครับ
เนาะ 2,000 ถึง 2,200
2,200 กอ
2,200 กอตีซะว่า 2,000 กอก็แล้วกัน
ครับ
ใช่
2,000 กอเราใส่ได้1ข้อตา1ข้อตาขึ้นมาก็ประมาณ5ลำเอาพี่น้องเข้ามา ให้ดู นี่ครับประมาณ1ข้อตา1ข้อตาครับเจนับดิหนัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
6นับดิอันไป2
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ
อันที่3
1 2 3 4
สี่
ไม่ถึง5 อันที่4
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8
แปด
8อันที่5
1 2 3 4 5
สี่
5
ครับ
ผมให้ถั่วเฉลี่ยเลยนะพี่น้องนะถั่วเฉลี่ยเนี่ยโดยเฉลี่ยจะได้5จะได้5ดังนั้นแล้วเนี่ย5ตานะบางคนบางครั้งไปคิดอย่างนั้นได้ครับพี่น้องพี่น้องต้องเข้าใจว่า1เราคัดพันธุ์อ้อยมาปลูกที่ไม่เป็นโรค
ใช่ครับ
และเราปลูกเพื่อพัฒนาสายพันธุ์และช่วงที่ผมปลูกเนี่ย พอปลูกเสร็จปุ๊บมันมีปัญหาพี่น้องคือพายุเข้า
ครับ
ครับ
พี่น้องหลายคนที่ถ้าเป็นเซียนอ้อยหรือว่าปลูกอ้อยมาก่อนสัก 2-3 ปีเนี่ยจะมีองค์ความรู้เรื่องการปลูกอ้อย อ้อยที่มันปลูกยากที่สุดคืออ้อยหน้าฝน
ใช่ครับนะ
ใช่
แล้วถ้าปลูกเสร็จปุ๊บประมาณสัก1 เดือนไม่มีฝนมาเนี่ยโอเคจะขึ้นดีมากแต่ของเราปลูกไปมาสักวันนึงพอวันที่2ที่3เนี่ยพายุเข้าพี่น้องพอพายุเข้ามาเนี่ยปัญหาเกิดเพราะว่าทำให้อ้อยเน่าขึ้นมาละแต่ไม่สมบูรณ์ก็เลยไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่สังเกตไหมครับอันนี้ขึ้นมาสมบูรณ์เท่า
ครับ คนเลย
ใช่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไหร่นะ 8เนี่ยไหม
ครับ
ขึ้นมา8ทีนี้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเราจะใส่อย่างนี้คือ1ไร่เนี่ยถ้า1ไร่กับคูณ5ก็คือมีประมาณเท่าไหร่ 10,000 ลำ
ครับ
คูณห้า
ใช่ไหม 10,000 ถึง 12,000 ลำต่อไร่
10,000
ครับ
12,000 ลำต่อไร่ดังนั้นเราต้องมาลุ้นเลยต้องมาลุ้น ความใหญ่ นะความใหญ่บวกกับความสูงเนี่ย
ครับ
กว่าเราจะลุ้นให้ได้30 ตันอะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ยาก แต่ถ้าพี่น้องติดตามผมมาเนี่ยถ้าเป็นสูตรใหม่ที่จะปลูกกับพี่น้องฤดูกาลเนี้ยที่จะปลูกประมาณอีกสัก2 อาทิตย์
ครับ
อีก 2 อาทิตย์เนี่ยฝนหมดละนะฝน
ครับ
ใช่
หมดละอันนี้ส่งท้ายละ อีก2 อาทิตย์ก็วันนี้วันที่ไหนที่
วันนี้8ครับ
แปด
8 ประมาณ
8 พฤศจิก
ปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนมกรา
ครับ
ต้นเดือน
ธันวา
ธันวาต้นเดือนธันวาเนี่ยเราก็จะเริ่มปลูกกันปัญหาเรื่องฝนเรื่องอะไรก็จะเบาลงมานะเราก็จะใส่เลยครับ2
ธันวา
ตาเนาะ
ครับ
ระยะร่องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรถึง1.60 เมตร
ครับ
ครับ
ถ้า1.60 เมตรได้ดีพี่น้องมันก็อยู่ที่ประมาณ1ไร่เนี่ยความยาวก็คือ 1,000 เมตรพี่น้องที่ตันนะความยาวคือ 1,000 เมตรเท่ากับ1ไร่
ครับ
และห่างกัน50 เซนห่างอย่างนี้พี่น้องห่างอย่างเงี้ย ห่าง50 เซนแล้วใส่2ตาอ้อย2ตาอ้อยเมื่อกี้เราลืม ถ้าเราเอาเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่ต้องเองใส่2ตาอ้อยเราไม่ต้องลุ้นเลยเนาะ
ครับ ใช่
ครับ
ว่าจะได้10หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อันนี้นับได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6ครับ
6ถ้าเราใส่2ตา
ครับ
ก็เท่ากับ12แต่เราเอาเท่าไหร่
12
10
10
10มีโอกาสเป็นได้
เป้าหมาย ครับ
ครับ
นั่นหมายว่า1กอเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ10 ลำ
10 ลำครับ
นั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะทำ1ไร่30 ตันอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายละ
เป็น
ใช่
เพราะว่า1ไร่เนี่ยเราจะมีอ้อยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ลำ
ครับ
ครับ
ก็คือ มีตาอ้อยหรือว่ามีกออ้อยอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กอ
ครับ
2,000 กอ
2,000 กอเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ
10 ลำ
10 ลำ
10 ลำต่อกอ
10 ลำต่อกอก็เท่ากับ 20,000 ลำนะ
นะครับ
20,000 ลำ คิดง่ายๆเลยถ้ามีน้ำหนักคือ1กิโล
ครับ
ครับ
เราได้ละ20 ตัน
ครับ
ใช่
แต่สภาพการวันนี้มันกิโลครึ่งเกือบ2 โลละเห็นไหมฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยพี่น้องเห็นไหมเดี๋ยวเราลองวัดให้พี่น้องดูครับเราลองวัดให้พี่น้องดู เดี๋ยวลองวัดดูนะฮะ 40ถ้า40ตามมวลแล้วก็ปริมาตรเนี่ย
ครับ
ความหมายคือลากวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ 1 เมตร
1 เมตร อ่ะตัดตรงนี้ขึ้นมา
1เมตร นะ
นี่1 เมตรข้อนี้ครับ
ตัดผ่านเลยชึบ
ใช่ ตัดปุ๊บเนี่ย นะตัดปุ๊บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1กิโล2ขีด
ครับ
วันนี้สูงเท่าไหร่ เอาลำนี้เดี๋ยว
อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้5 เดือน
13 วันครับ
13 วัน5 เดือน13 วัน อะไรเดือนเลย เท่าไหร่เอ่ย
มือผู้การค่ะ
2 เมตร 42ครับ
ตีว่า2 เมตร 40 2 เมตร
ครับ
40เนี่ย อ่ะตีว่าโลสองก็ถือว่าตัวเนี้ย2 เมตร2 กิโลครึ่งละเห็นไหม
ครับ
เนี่ยลำเนี่ยลำเดียว2 กิโลครึ่ง อายุเท่าไหร่นะ
5 เดือน 13 วันครับ
5 เดือน
5 เดือน 13 วันบางใช้คำว่าบางเนาะ
ครับ
บางลำปลาไปที่2 กิโลครึ่งละ
ครับ
ใช่ครับ
ระยะเวลาเราตัดอ้อยอ่ะอยู่ที่ประมาณ11 ถึง 12 เดือน
ใช่
ใช่
โดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ย11 12 เดือนแต่ถ้าเป็นอ้อยตอเมื่อไหร่ปุ๊บจะกัด1 ปีทันทีเลย
ใช่
ครับ
ตีว่า11 เดือนครึ่งถึง12 เดือนครึ่งประมาณนี้ตัดเร็วตัดก่อนอยู่ที่ไม่เกินนี้ นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ เราจะได้อ้อยเนี่ย ประมาณ โลครึ่งเนี่ย
ครับสูง
สูงมาก
ครับ
มากครับ
ถ้าเราตีถัวเฉลี่ยเรามีอ้อยอยู่ที่เท่าไหร่ 20,000 ลำ
20,000 ลำลำละโล
20,000 ลำ
คูณด้วย
ก็สาม
1.5 ก็ 30 ตัน
30 ครับ
ผมละไว้แค่นี้ที่เหลือพี่น้องไปคิดเอา
ใช่ครับ
นะไปคิดเอานี่คือความคิดเนี้ยแนวทางเนี้ยผมใช้เวลาเรียนและศึกษาค้นคว้ามา11 ปีกว่า วันนี้ผมเลยเอามาเผยแพร่บอกพี่น้องเผื่อเป็นทางเลือกเผื่อเป็นแนวทางที่เผื่อทำได้บางคนบางท่านอาจจะบอกว่าทำไม่ได้มันทำเยอะไม่เป็นไรพี่น้องไม่เป็นไรถ้าพี่น้องทำเยอะหลักประมาณสัก20
ครับ
30 ไร่100 ไร่1,000 ไร่ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้
ครับ
อันนี้คือทำเหมือนว่าพี่น้องมีที่น้อยก็ทำได้2ทำเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ทีนี้ถามว่าถ้าพี่น้องจะปลูก100
ใช่
ไร่1,000 ไร่ทำไงพี่น้องก็ปลูกได้เลยใช้รถเครื่องจักรปลูกได้เลยพี่น้องจะวางเดี่ยววางคู่ได้หมดเลยแล้วก็ระยะห่างก็คือสัก1.50 เมตรถึง1.60 เมตรแล้วก็ฉีดพ่นระบบผู้จัดการมันเข้าไป
ใช่
นะ ฉีดไปพอมันขึ้นมาประมาณสัก1 เดือนก็ ให้โปรแกรมให้ปุ๋ยตามโปรแกรมแล้วก็มีน้ำถ้ามีระบบน้ำอย่างเงี้ยผมก็มั่นใจว่า20 ตันต่อไร่ทำได้อยู่แล้ว
ครับ
นะทำได้อยู่แล้ว หรือบางคนบางท่านอาจจะติดของเก่าคือเป็นปุ๋ยเม็ดเพราะว่าของระบบของผู้จัดการมันนะเราจะเป็นปุ๋ยทางใบ
ทาง
ทำไม
ก็ใช้ผสมผสานกันก็ได้อาจจะช่วงแรกๆเนี่ยเราจะตัดอ้อยประมาณช่วงประมาณเดือนธันวามกรา
ครับ
กุมภา
ครับ
3 เดือนเนี้ยฝนไม่ตก
ใช่
ใช่
การใช้ปุ๋ยเม็ดจะไม่ไปมีประสิทธิภาพเพราะว่าปุ๋ยเม็ดจะมีประสิทธิภาพได้ต้องอาศัยความชื้น
ครับ
นะ ยังไม่รวมค่า pH ดินนะพี่น้องนะรายละเอียดตรงนั้นเราคุยหลังมันใช้ไม่ได้ต่อให้เราฝังปุ๋ย พืชก็ดูดซับไม่ได้การดูดซับต้องละลายต้องรากอ่อนรากแก่โอ้โหมันมี accessory หรือว่า องค์ประกอบค่อนข้างจะเยอะดังนั้นไม่ต้องใช้ครับพี่น้องหลังจากที่เราตัดอ้อยไปแล้วหรือปลูกไปแล้วประมาณ1 เดือน
ครับ
พี่น้องก็ฉีดพ่นทางใบไป นะเขาเรียกว่าผสมผสานทางใบไปประมาณ10 วันครั้ง10 วันครั้งเดือนนึง10ไปสัก3 ครั้ง
ครับ
นะ
ครับ
ไม่ไหวก็2 ครั้ง
ครับ
ไม่ไหวเดือนละครั้ง แล้วแต่พี่น้อง นะแต่ถ้าพี่น้องสามารถทำประมาณสักเดือนนึง3 ครั้งหรือ4 ครั้งเนี่ย
ได้ยิ่งดี
ได้
ประมาณ4 เดือน
ครับ
ถ้าเราเริ่มมกราเนาะ
ครับ
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาอ้อยเราอายุได้4 เดือนเลย
4 เดือน
4 เดือนปุ๊บฝนมายังเริ่มได้ยินเสียงฟ้าแลบฟ้าร้องละ
เริ่มจะมาแล้วครับ
ครับ
ดังนั้นหยุดให้ละเพราะอะไรพอฝนมาปุ๊บพี่น้องอาจจะฝนมาประมาณอายุประมาณ5 เดือนหรือ5 เดือนครึ่งไม่เกิน6
5 เดือนครับ
เดือนพี่น้องก็ใส่ปุ๋ยไปรอบเดียวพอจบ
ครับ
เนี่ยขี้หมูขี้หมาถ้าทำตามเนี้ยได้ละ 15-20 ตันต่อไร่เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ครับ
เพราะว่า เราทำแบบผสมผสานแล้วแต่พี่น้องจะสะดวกแบบไหน
แปลงนี้ถ้าพี่น้องได้ติดตามอัปเดตมาตลอด มีที่ผู้การมัดไว้
ใช่ครับ
เราไปดูกันนะคะ เราไปดูกันว่าตอนนี้น้องเขาความสูงเท่าไหร่แล้วนะคะ
ได้เดินผ่านเดิน ผ่าน
เดี๋ยวเราตามไปดูค่ะ ล็อกไหนเอ่ย
พี่น้องครับก่อนจะดูนั้นนะครับผมให้พี่น้องดูตรงนี้นิดนึงว่าทำไมผมถึงกล้ามั่นใจว่าทฤษฎีของผมมันเป็นไปได้อันนี้คือเราใส่2
ค่ะ
ตาครับพี่น้อง เราใส่2 ตาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องลุ้นเลยว่ามันจะได้10 ลำหรือไม่
ใช่ครับ
ลองเอกลองนับ
เยอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับ
15
เห็นไหม15 15เราเอาเท่าไหร่
10 ลำ
10
เราเอา10อันนี้ตาเดียวเห็นไหม
ครับ
ตาเดียวลุ้นยากเห็นไหมลุ้นยากแต่ถ้า2 ตาไม่ต้องลุ้นเห็นไหม
ใช่อันนี้
ใช่
อันนี้
นี่สองตา
นี่ก็สองตาเหมือนกันเห็นไหมฮะ
สองตา
นี่คือสองตานะคะพี่น้อง
นี่ใส่2 ตาเห็นไหม
จะปลูกใหม่ผู้การจะแนะนำให้เป็นสองตา
2 ตาครับ
ครับ
จะดี
สองตา
2 ตาเนี่ยทำ1
กว่า
ไร่ 30 ตันอ่ะค่อนข้างง่ายไม่ต้องลุ้นนะไม่ต้องนับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
สี่
4 15ครับ
15
15เห็นไหม เป้าหมายเราเท่าไหร่
10ครับ
10
10 เป้าหมายผมเอา 10ขอแค่1
ครับ10 ลำ
กิโลครึ่ง1
กิโล
ลำ1 กิโลครึ่งแต่บางคนบางท่านไม่เข้าใจ
กิโลครึ่งพอ
พี่น้องครับปีมี12 เดือนผมจะตัดอ้อย12 เดือน11 เดือนครึ่งถึง12
เดือนครับ
เดือน
ครับ
ใช่
โอกาสที่จะได้1 ลำเนี่ย
หนึ่ง
1 โลครึ่งอ่ะ
ครับ
โลครึ่ง
เป็นไปได้สูงมาก
ใช่
ผมเชื่อว่าชั่วโมงนี้ของผมบางลำนะทะลุ2 โลแล้ว
ครับ
ครับ
ทะลุ2 โลแล้วถ้าใคร พอจะมีองค์ความรู้เรื่องปริมาตรนะอย่างเงี้ยเห็นไหม
นะครับ
34อย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
34ตัวนี้เป็นพันธุ์ขอนแก่น3 34เนี่ย34เนี่ยคือ1 กิโลอ่ะวัดความสูง1 กิโลนะ
1 กิโลคือ1 เมตรใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่ความสูงเลย
ความสูงเลยนะครับ
แทงปลาทู แล้วจากนี้ไปเขาจะสะสมน้ำหนักไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อย เท่าไหร่
2.60 เมตรครับ
2.60 เมตรผมตี2.60 เมตรก็คือชั่วโมงนี้ได้ละ2 โล
2 โล
เห็นไหมถ้า2 โลก็ไปคูณเอาเราไม่พูดถึง2 โลเรา
ผู้การ
ครับ
พูดถึงโลครึ่งพอ
ขอวัดลำนี้ให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยว
ไหม
อ้อยลำนี้
โอ้อ้อยลำนี้เราคุยไม่รู้เรื่องครับพี่น้อง
<laughs> ขออะไรค่ะ
นี่ก็ขอนแก่น3นะครับ
ครับ
เหมือนกัน
โอ้โห
39.8 อันนี้คือประมาณโล2โล1โล2โดยประมาณเห็นไหมฮะ
เดี๋ยวนะคะ แล้วบนล่ะคะขึ้นบนหน่อยเนี่ยขึ้นบนของเรามันระบบเรามันขึ้นบนเห็นไหม 40
เสมอ
40
เนี่ยผู้การ
ครับ
40
เหมือนที่เราไปวัดของ
40ก็คือโล2 ใช่
พี่น้องเลยนะคะคือเขา
แล
ร่างเล็กเขาจะใหญ่บนขึ้นเรื่อยๆ
้วเป้าหมายของผมเนี่ย ผมไม่ต้องเอา30 40หรอกผมเอาแค่30อ่ะเอาแบบเล็กๆขนาดนี้ก็พอนะไหม30อันนี้32
ครับ
ค่ะเอาทรงนี้
อันนี้ไม่ผ่านเยอะเกิน
เรียกเขา 30
เอา 30
<laughs> มันจะเป็นทรงนี้นะพี่น้อง
30 เนี่ยทรงเนี้ยเอาแค่
เนี่ยลำ
ครับลำแค่นี้
นี้พอนะลำแค่นี้ก็พอละผ่านละ
ครับ
นะ
ครับ
ขอวัดความสูงให้ผมหน่อย
มีพี่น้องถามไว้ค่ะว่า
ลำไหน
ลำนี้ลำนี้ลำนี้
ลำนี้ลำนี้
ใช้ปุ๋ยอะไรฉีดคะเห็นผู้การบอกว่าปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยผู้จัดการมันใช้ปุ๋ยระบบผู้จัดการมันที่เรียกว่าระบบคือมันมีหลายตัว
นี่วะ
มันมีทั้งหมด6ตัวนะ6 ตัวธาตุอาหารนะ
เลย แทงไปไหนแล้ว
แต่ละตัว
อ่ะโอเคประมาณนี้แหละ
เป็นปุ๋ยทางใบนะคะ
เป็นปุ๋ยทางใบครับพี่น้องเพราะปุ๋ยทางใบมันจะได้กินมากกว่าทางดิน
เป็นชุดอ้อยเลยระบบผู้
เห็นไหม
2
2 เมตร
จัดการมันค่ะ
เมตร 30
30
2.30 เมตรผมต้องการแค่กิโลครึ่งเห็นไหม
ครับ
เป้าหมายผมเดี๋ยวนี้เป้าหมายผมไม่เยอะ
ครับ
ใช่ครับ
ผมลงมารับแค่โลครึ่งนะ
ครับ
ครับ
ลงมารับแค่โลครึ่งและเพราะอะไรไหมเราเชื่ออย่างยิ่งยวดว่า1กอเราต้องการแค่10เองเอากอใหม่เอากอใหม่ อ่ะเอาอย่างกอนี้อ่ะ อย่างกอกลางๆนี่เลยอ่ะอย่างกอกลางๆนี่เลยก่อนที่เราจะไปหากอนู้นอ่ะอย่างกอกลางๆเนี่ยอ่ะเท่าไหร่ อย่างกอกลางๆ อ่ะ นับนะนับนะอ่ะเท่าไหร่ไป
นับนะครับหนึ่ง
เดี๋ยวย้ำอายุพี่น้องอีกค่ะ
5 เดือน
5 เดือน 13 วัน
13 วัน
ค่ะก่อนจะนับต้องบอกก่อนนะคะ
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับ
15 เหมือนเดิม
เห็นไหม 15
15 สองตา
โอ้โห 15นะ
ค่ะ
ครับ
นี่วันที่อะไหร
วันนี้วันที่ 8พฤ
วันนี้วันที่ 8
โอ้โห 8 นะถ้าวันที่16นี่15ไม่แน่เลยนะ
ศจิกาค่ะ 2568 ค่ะ
อันนี้มัน นั่นหมายความว่าเป้าหมายผมเอาแค่ 10เป้าหมายผมเอาแค่10และเป้าหมายผมเนี่ย
ครับ
ขอแค่ นี้พอ ไม่เยอะแค่30เห็นไหม
ครับ
เอา
30
30 มิลพอหน้าตัดแค่30 มิล
ความกว้างนะ
30 มิลผมขอ1ไร่อ่ะขอความสูงแค่2.50 เมตร
ครับ
ได้ไหมขอหน่อย ขอหน่อย ถ้าไม่ได้ก็รอ6 เดือน วัดยังไงก็ได้ให้มันได้นะ
2.50 เมตร ถือว่า
โอเค
เดี๋ยวนะปึ๊บ
2 เมตร
2 เมตร 40
2 เมตร 40
วันนี้ได้กี่เดือนแล้ว
5 เดือน 13 วัน
5 เดือน 13 วัน
5 เดือน 13 วัน
ครับ
เอางี้เดี๋ยว6 เดือนคุณไปหาเชือกมาวัดก่อนนี้
ครับ
นะเดี๋ยว6 เดือนเป๊ะผมจะมา
เดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน
เดี๋ยว
วัดก่อนนี้นะวัดก่อนนี้ให้พี่น้องดูว่า
ถือ ไปเชือกก่อน
ผมต้องการเท่าไหร่ครับ ผมต้องการ2 เมตร 50 2 เมตร 50ทำไมอ่ะผมทำงานวิจัยมาทำซ้ำๆทำเดิมๆผมจึงมั่นใจนั่นหมายความว่าระบบของผมเนี่ยขอแค่สูง2 เมตร 50เส้นรอบวง30 มิลระยะปลูก50 เซนใส่2ตา
ครับ เซน ของตาใช่ครับ
30 ตันต่อไร่อ่ะเป็นเรื่องแบบชิวๆแต่ปีนี้ไม่ชิวทำไมกว่าเราจะหาหนทางกว่าเราจะคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ขนาดนี้เราใช้เวลาถึง11 ปีกว่า
ใช่ครับ
ปีหน้าฤดูกาลนะก็คือปีหน้าอีกประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยเราจะเริ่มละพี่น้องเราก็จะเริ่มปลูกละ
ใช่ครับ
และพี่น้องติดตามผมศึกษาร่วมกันเปิดใจนิดหน่อยพี่น้องเปิดใจดูแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรหรือว่าใครพร้อมแบบด้านไหนก็เริ่มด้านนั้นไปก่อนแต่ถ้าใครมีที่อย่างเงี้ยสักไร่2 ไร่3 ไร่ ก็ลองศึกษาร่วมกันเนาะเพื่อเป็นแนวทางที่ดีอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา มัดนั่นก็ได้ไปเลยโอเค
อันนี้มันข้างหน้ามัน
ใช่ข้างล่าง ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอเวลาประมาณ6 เดือนตรงปุ๊บเนี่ยผมจะมาวัดกอนี้ให้พี่น้องดูนะ
ครับ
อีก17 วัน
อีก 17 วันป่ะเราไปดูที่
ใช่
challenge ที่เราทำว่า
ครับ
ครั้งนั้นคือถ้าใครติดตามเดี๋ยวผมจะให้แอดมินนะครับตัดต่อให้ดูว่าวันนั้นน่ะความสูงอยู่ที่ 1.70
เมตร 70
70
เมตร 70
เมตรแล้ววันนี้
จะได้เท่าไหร่
เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่3 เดือนก็คือ 90 วันรอ
อันนั้นยอดใบคืออยู่ตรงโน้นนะ
109 วัน
ครับ
นะถ้าเทียบก็คือ109 วัน
ครับ
ตามหลักทฤษฎีของผมก็คือ110 เซนแต่วันนี้ไปละ
ใช่ครับ 70
170เนาะ
ใช่ครับ
ก็เกินไปประมาณ60 เซนละนะ
ครับ
สำหรับกรณี ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ3 เดือน3
เดือน
เดือนเนาะ3 เดือนกว่า
ครับครับ
อันนี้